Mari mengenal sepuluh malaikat dicipta Allah daripada cahaya.
รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า จัดการประชุมผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษา และสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมหนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พลโทปราการชลยุทธ แม่ทัพภาคที่สี่ และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เป็นประธานในการประชุม พบปะผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้นำเสนอสรุปสถานการณ์ในห้วงที่ผ่านมา แนวโน้มด้านการรักษาความปลอดภัยครู รวมทั้งได้แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยครูในพื้นที่ พร้อมทั้งหามาตรการและปรับแผนการดูแลความปลอดภัยครูในช่วงเปิดภาคเรียนนี้ นายบุญสมทองศรีพราย ประธานสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กล่าวว่า วันนี้ได้เข้ามาพูดคุยถึงเรื่องการเตรียมการรักษาความปลอดภัยครูในช่วงก่อนเปิดเรียน ที่สำคัญคือการพูดคุยเรื่องทุ่งยางแดงโมเดล ซึ่งจะมีการเสนอรูปแบบของการดูแลครูว่าจะดูแลอย่างไร โดยเน้นโมเดลตามที่ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ได้เสนอไว้ ที่ให้มีการทำงานที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อความปลอดภัยกับครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งโรงเรียน พร้อมทั้งเน้นย้ำในเรื่องของชุมชนที่เป็นองค์กรที่สำคัญต่อการดูแลโรงเรียนให้มีความปลอดภัย จะนำเสนอว่าสิ่งที่ได้ทำลงไปควรต้องทำอย่างไร มีสิ่งใดที่ต้องเสนอเพิ่มเติม อาทิ เรื่องของเครื่องมือสื่อสารที่จะเป็นเครื่องเตือนภัย ควรจะต้องทำอย่างไรให้มีการใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกภาคส่วนต้องทำการบ้านร่วมกัน เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงาน ซึ่งตนเชื่อว่าระดับการดูแลครูจะต้องดีขึ้นแน่นอน ทางด้านพลโทปราการชลยุทธแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่กล่าวในที่ประชุมว่าในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของครู บุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานยังคงเข้มแข็งเหมือนเดิม คือการร่วมกันสร้างความเข้าใจและรับทราบปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในการปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมา ที่จะนำมาปรับปรุงแผนในการรักษาความปลอดภัยครู เพื่อที่จะนำไปพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยในช่วงที่ผ่านมามีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น ส่งผลให้ประชาชนเกิดความสะเทือนใจ ซึ่งหน่วยงานด้านความมั่นคงไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบในส่วนนี้ ตนในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ โดยมีเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ร่วมไปปฏิบัติงานด้วยกัน ซึ่งได้มีโอกาสพบปะกับส่วนราชการทุกส่วน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชน รวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ เพื่อกำหนดรูปแบบการปฏิบัติในลักษณะร่วมคิดร่วมทำ เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยชุมชน โรงเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ได้ผลอย่างที่คาดหวังไว้ ซึ่งจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ การกำหนดรูปแบบทุ่งยางแดงโมเดล เป็นจุดเริ่มต้น ซึ่งเป็นนโยบายประจำปี โดยยุทธศาสตร์ในการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่จะมาดูแลพื้นที่ของตนเองต่อไปในอนาคต ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า
Namanya. Sepuluh malaikat, mari hafal namanya. Jibril, Mikail, Ridwan, Malik, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Israel, Israfil.